ที่เขาแถลงถ่ายทอดผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหมดนั้น ความผิดแรก คือหมิ่นประมาทผมอย่างชัดเจน ความผิดที่สองแม้อ้างว่าเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษ แต่ประสงค์ให้มีการดำเนินคดี เข้าข่ายการแจ้งความเท็จนี่นะครับข้อหาที่สอง ข้อหาที่สามเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป เมื่อกล่าวหาคนอื่นนี่นะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็จะแจ้งความจับนายสนธิยาในความผิดเดียวกันนี้คือมาตรา 112 เราจำเป็นจะต้องยุติกันไว้ก่อน เป็นการพักเอาไว้ก่อน และจะกลับมาหลังสงกรานต์ จะเป็นวันไหนอย่างไรนั้น เราจะแถลงให้กับพี่น้องทราบต่อไป เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความชอบธรรม ถ้าเราเนี่ยนะครับฝืนความรู้สึกกระแสสังคมที่ถูกสร้าง เราจะกลายเป็นพวกที่ไม่มีความชอบธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องแสดงว่าเรามีความชอบธรรมคนที่ไม่ชอบธรรมก็คือรัฐบาลนั่นเองครับพี่น้องหลาย ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องกันอีกครั้ง ว่าเราจะต้องยุติกันอย่างรวดเร็วด้วยความเข้าใจ แต่นี่ไม่ได้มีผลว่าเราต้องชนะวันนี้วันพรุ่งนี้เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นในขณะนี้ แต่เพื่อว่าเราให้ความร่วมมือ เพราะปฏิบัติการทุกอย่างในฐานะพลเมือง แต่ว่าหลังจากนี้ไป นะครับหลังจากที่โควิดทุกอย่างมีความชัดเจน เราก็จะกลับมาเริ่มต้นณสวนแห่งนี้อีกครั้ง แต่ไม่ใช่เฉพาะสวนแค่นี้วันไหนที่เราพร้อมกันทั้งแผ่นดินวันนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาถ้ายังอยู่ก็เจอกับของจริงคือประชาชนอย่างแน่นอนครับพี่น้องหลาย ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับและเราไว้พบกันที่วิระมีอะไรส่งเสียงนะครับ